บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาวันอาราฟะห์คือดุอาที่ประเสริฐที่สุดสองนัยยะนัยยะแรกก็คือการที่เราจะดุอาในวันอาราฟะห์เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการดุอาส่งเสริมที่จะให้ดุอาไม่ว่าเราจะเป็นฮุจญาจผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์และไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์หรือเราจะเป็นคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ในปีนี้ก็ตามตราบใดที่เราอยู่ในวันอาราฟะห์การดุอาในช่วงวันอาราฟะห์เป็นช่วงเวลาดุอาที่ประเสริฐที่สุดแล้วก็ส่งเสริมให้คนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ถือศีลอดในวันอาราฟะห์ด้วยนี่ก็คือนัยยะแรกของการดุอาเราจะดุอาอะไรก็ตามที่เป็นความดีงามที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้าถ้าเราอาจจะไม่มีนึกดุอาอะไรไม่ออกดุอาจากอัลกุรอานจากซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมแนะนำบทหนึ่งก็คือร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนาร์อันนี้เป็นดุอาพื้นฐานที่ถูกระบุอยู่ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่พูดถึงช่วงเทศกาลทำฮัจญ์ดังนั้นนี่ก็คือดุอาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนาร์หรือจะเป็นดุอาอื่นๆที่เราขอให้กับตัวเองครอบครัวประชาชาติอิสลามขอในเรื่องการงานการเงินในเรื่องของบททดสอบเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ตามและอย่าลืมขอให้กับประชาชาติอิสลามและรวมถึงพี่น้องชาวกาซาด้วยเช่นเดียวกันและอีกนัยยะหนึ่งของคำว่าดุอาที่ประเสริฐที่สุดคือดุอาวันอาราฟะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกคอยรุดดุอาหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันคอยรุดดุอาดุอาที่ประเสริฐที่สุดดุอาอุยามีอาราฟะห์คือดุอาในวันอาราฟะห์วะคอยรุมากุลตุและคำพูดประเสริฐที่สุดถ้อยคำดุอาที่ประเสริฐที่สุดที่ฉันเคยกล่าวและนบีก่อนหน้าฉันเคยกล่าวนั่นคือดุอาที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรความหมายคือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์อันนี้คือส่วนแรกส่วนแรกคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและส่วนที่สองเนี่ยแบ่งเป็นสามประโยคละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรพระองค์เป็นเจ้าของอำนาจเจ้าของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งโลกนี้ทั้งจักรวาลนี้รวมถึงตัวเราเองด้วยวะละฮุลฮัมดุและพระองค์เป็นเจ้าของคำสรรเสริญคำชมเชยคำเยินยอต่างๆวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรและพระองค์มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างดุอาบทนี้แม้ว่าจะไม่เป็นการขอโดยตรงแต่มันคือประโยคแรกเนี่ยคือการยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์และประโยคที่สอง สามส่วนเนี่ยมันคือบทสรุปของสิ่งที่มนุษย์ต้องการในชีวิตทุกประการเราต้องการครอบครองทรัพย์สินครอบครองสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ละฮุลมุลกุอัลลอฮ์เป็นเจ้าของ เจ้าของอย่างสมบูรณ์อัลลอฮ์สามารถจะให้ได้เราต้องการอะไรอัลลอฮ์สามารถจะให้ได้นั่นนี่มันคือการพูดแบบกว้างๆว่าเราต้องการอะไรก็ตามอย่าลืมว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเราจะขอจงขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนอาจจะไม่ต้องการสิ่งของได้แบบเยอะแล้วแต่ต้องการเป็นที่ยอมรับต้องการชื่อเสียงหรือต้องการตำแหน่งวะละฮุลฮัมดุอัลลอฮ์เป็นเจ้าของการสรรเสริญคำเยินยอคำชมต่างๆเราต้องการถ้าเราไปแสวงหาคำชมการยอมรับชื่อเสียงจากมนุษย์อันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องอิบาดะห์เนี่ยอาจจะเป็นชิริกแต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปอาจจะไม่ถึงขั้นชิริกแต่มันคือการลดเกียรติตัวเองเราไปต้องการคนอื่นเขาสัมผัสได้ว่าเรากำลังต้องการชื่อเสียงต้องการตำแหน่งอะไรบางอย่างแต่ถ้าเราขอเรื่องนี้จากอัลลอฮ์อนุญาตที่จะให้ขอได้เพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของวะละฮุลฮัมดุการสรรเสริญการชมเชยคำเยินยอต่างๆดังนั้นเราจะขอจากใครเนี่ยจงขอจากอัลลอฮ์มีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไปหะดีษกุดซีเมื่ออัลลอฮ์รักบ่าวคนหนึ่งแล้วอัลลอฮ์จะเรียกยิบรีลมาแล้วบอกยิบรีลข้ารักเขาเจ้าจงรักเขาเถิดยิบรีลจะเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ชาวชั้นฟ้ามาบอกอัลลอฮ์รักเขาคนนี้จงรักเขาเถิดแล้วคนนี้จะกลายซุมมายูตออุลละฮุลกอบูลฟิลอัรฎ์จะกลายเป็นที่ถูกยอมรับบนหน้าแผ่นดินเนื่องจากการที่อัลลอฮ์รักเขาดังนั้นนี่คือการสรรเสริญการเยินยอการเป็นที่ถูกยอมรับถ้าเราแสวงหาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคือการถูกยอมรับอย่างแท้จริงไม่ใช่แบบเปลือกที่คนวันนี้อาจจะยอมรับอีกวันหนึ่งอาจจะไม่ยอมรับแต่ถ้าอัลลอฮ์การันตีแล้วว่านี่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์รักเขาทุกคนต้องยอมเขาเนื่องจากเขาเป็นคนที่อัลลอฮ์รักและประการสุดท้ายบางทีคนอาจจะไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองการยอมรับแต่ต้องการอะไรต้องการให้แก้ปัญหาชีวิตที่กำลังประสบวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นนี่คือดุอาอันยิ่งใหญ่ที่เราควรจะกล่าวอย่างมากในวันทั่วๆไปหลังละหมาดก็ส่งเสริมให้ดุอาบทนี้และโดยเฉพาะในวันอาราฟะห์เรากล่าวอย่างเข้าใจความหมายถ้าใครมีหนังสือของผมชื่อดุอามุสตัญับฉบับใคร่ครวญก็จะมีดุอาบทนี้พี่น้องลองไปศึกษาหรือจะไปศึกษาเองก็ได้เช่นกันแต่อย่าลืมวันอาราฟะห์ที่จะถึงนี้จงกล่าวดุอาบทนี้แล้วก็บทอื่นๆให้มากพร้อมกับกล่าวเข้าใจความหมายหรือพี่น้องจะกล่าวดุอาด้วยกับตัวเองก็ได้เช่นกันฝากแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆคนที่เรารักบอกว่านี่คือดุอาวันอาราฟะห์ถ้าไม่รู้เราจะแชร์ความดีอะไรพี่น้องเอาแชร์ความดีเนี่ยคลิปนี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์